สวัสดีจ้าทุกคน ฉันกลับมาแล้วจ้า
ข้าดีใจนะ ที่เอ็งเรียนจบได้รับปริญญากลับมา จะได้มาช่วยกันพัฒนาหมู่บ้านหรรษาของเรา ให้เจริญทัดเทียมหมู่บ้านอื่น ทั้งหมู่บ้านน่ะก็มีเอ็งนี่แหละที่จบจากเมืองนอก แล้วเอ็งไปร่ำเรียนอะไรมาล่ะ ข้ายังไม่รู้เลย
ฉันจบสาขาการค้าระหว่างประเทศมาจ้ะลุงผู้ใหญ่
ดีใจจังที่พี่เจมส์กลับมา
แล้วไอ้การค้าระหว่างประเทศเนี่ย จะเอามาพัฒนาหมู่บ้านเราได้อย่างไร ข้านึกไม่ออกเลย
การค้าระหว่างประเทศมีประโยชน์หลายด้านนะจ๊ะลุงผู้ใหญ่ ตัวอย่างเช่น ดั้งเดิมหมู่บ้านเราปลูกผักปลูกข้าวและเลี้ยงสัตว์ เหลือจากกินจากใช้ นำไปแลกเปลี่ยนกันไม่ต้องใช้เงินใช้ทองให้ยุ่งยาก
ก็ใช่สิวะ นั่นสมัยที่ข้ายังเป็นเด็กอยู่
ต่อมาพอผลิตได้มากขึ้น มีถนนหนทาง ก็เริ่มนำสินค้าไปแลกเปลี่ยนกับหมู่บ้านใกล้เคียง
ก็ใช่สิวะ ข้ายังเอาข้าวไปแลกผ้าทองและโอ่งเลย
ต่อมาการคมนาคมสะดวก ไฟฟ้าเข้าถึง เราก็เริ่มมีรถยนต์โทรทัศน์และวิทยุได้
เออ ข้าจำได้แล้ว บ้านข้าซื้อโทรทัศน์เป็นเครื่องแรกของหมู่บ้าน แล้วมันเกี่ยวอะไรกับที่เอ็งพูดมาวะ
ก็นี่แหละจ้ะ เป็นเรื่องการค้าระหว่างประเทศ รถยนต์ โทรทัศน์ วิทยุ สมัยนั้นเรายังต้องนำเข้าจากต่างประเทศ แล้วเราก็ส่งสินค้าเกษตรที่เราผลิตได้ไปขายยังต่างประเทศ
เออ ข้าเริ่มเข้าใจแล้วแหละ เราก็ได้เงินจากการส่งออก แล้วก็เอาเงินไปซื้อของที่เราผลิตไม่ได้ ทำให้ชีวิตเราอะสะดวกสบาย ข้าฉลาดไหมล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า
ฉันเคยไปสัมมนามา รู้มาว่าต่อไปประเทศเรากับประเทศเพื่อนบ้านที่ใกล้ชิดกันในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หรืออาเซียน เขาจะรวมกลุ่มกันจัดตั้งประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ซึ่งจะทำให้เราได้ประโยชน์จากการรวมกลุ่มนี้มาก เป็นการรวมกลุ่มกันเองของประเทศในอาเซียน 10 ประเทศ ประกอบด้วย ประเทศบรูไน สิงคโปร์ อินโดนีเซีย มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ กัมพูชา ลาว พม่า เวียดนาม และมีประเทศไทยรวมอยู่ด้วยจ้ะ
แล้วเขารวมกลุ่มกันไปทำไมเหรอจ๊ะ
เพื่อขับเคลื่อนให้เกิดการรวมตัวทางเศรษฐกิจของอาเซียนให้สำเร็จภายในปี 2558 โดยมีเป้าหมายเพื่อนำไปสู่เป็นตลาดและฐานการผลิตเดียวกัน ทำให้มีการเคลื่อนย้ายสินค้า บริการ การลงทุน เงินทุน และแรงงานฝีมืออย่างเสรี ทำให้ผู้ผลิตมีทางเลือกในการใช้ปัจจัยการผลิตที่หลากหลายด้วยต้นทุนที่ต่ำลง และผู้บริโภคสามารถเลือกสรรสินค้าและบริการได้อย่างหลากหลายภายใต้ภูมิภาค และสามารถเดินทางในอาเซียนได้อย่างสะดวกและเสรีมากขึ้นด้วย
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ